สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Yeet a Cow วัวเต็มเลย เดี๋ยว วัวติด เดี๋ยวผมต้องช่วยละ เดี๋ยว วัวโกรธเดี๋ยววัวโกรธอะไรมา คนนั้นแน่เลย โอเค เกมนี้ง่ายๆคือ คุณถูกฆ่าโดยคุณคนนั้น โอเค ผมจะยังไม่ใส่ใจตอนนี้แล้วกันนะ โอเคครับ เกมนี้ก็คือง่ายๆคือการที่เราจะตบวัว ใช่ แค่นั้นเลย เดี๋ยวนะ อันไหนที่มันใช้ที่เงินซื้ออะ Uppercut 75เลยเหรอ ลองซื้อดู อะไรเนี่ย 75 What the hell เดี๋ยว ability ดูตรงนี้เหรอ อ๋อ นี่ไง ดูตรงนี้ได้ โอเค ไปกันเลย uppercut อ๋อ คุณ2ฟิปด้วยอุ้ยดีเลย ขอเงินหน่อยนะครับ คุณวัวน้อย ผมบินได้ไง บ๊ายบาย เดี๋ยวนะ ถ้าวัวตกโลก โอเค มีคนเห็น มีคนทำให้ดูแล้ว uppercut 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 ดู uppercut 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 เดี๋ยวนะ ถ้าผมลองขึ้นไปบนนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวทำไมมันเป็นหน้าคนนี้อีกแล้ว What the hell บากา เอ้ยไม่ใช่ แล้วอีกฝั่งนึงนี่ใช้เท่าไหร่เนี่ย 50,000 ขึ้นไป ผมกลับไปตบบัวต่อแล้ว เฮ้ย อะไรอะ อะไรสีเขียวๆอะ ต้องรีบฟาร์มก่อน เดี๋ยวทำไมวัวตบผมได้ด้วยเหรอ หรืออะไร แล้วทำไมวัวตัวนี้ถึงใส่ หมวก ไม่ใส่หมวกอะไร ใส่หมวกหัวฟักทองด้วยครับทุกคน มันน่าจะไปดูอะไรมา critical hit โอ้ยชิวเอือเอือเอือ ต่อยต่อยอุ้ยหมวกแม่มด หมวกแม่มดช่วยอะไรไหม ไม่น่าช่วยนะ อะไรอะ เมื่อกี้ลมเป่าอะ โอ้ยเจ็บ โอ้ย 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 เดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยว ทำไมเขามีบริการกันเต็มเลยอะ เฮ้ย อะไรอะแถบสีเขียวๆอะไรอีกอะ เดี๋ยว มันชุลมุนเกินไปอะไรอะ Like the game for more upper อะไรนะ เป็นไง ขอไปดูกัน คุณชาวนาครับ คุณอยู่ตรงไหนครับอ๋อเนี่ย for update อ๋อ ผมนึกว่า uppercut น่ะ ต่อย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  ต่อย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  ต่อยต่อยต่อยรัวๆต่อยรัวๆ คลิปนี้ก็อาจจะสั้นกันได้นะเนี่ย นี่เพิ่ง3 นาทีเองมันไม่มีอะไรทำจริงๆนะ นอกจากตบวัวเนี่ย250เร็วเย่ได้แล้ว แต่ผมไม่ได้ตายเพราะคนคนนั้นน่ะ เนี่ย ผมได้ตายเพราะคนนี้ มันอาจบั๊กก็ได้ อันนี้อะไรอะ Strong Smash เยี่ยม ไปลองดูกันครับ อู้ ผมยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย Strong Smash หมอ อะไรเนี่ย บวก6เอง ต่อย ต่อยคนนั้นต้องตาย ตายซะ จงตุยเย่ ตุยซะ จงตุยอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ ว่าแล้วว่าแล้วเกือบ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 ใน shop นี้มีอะไรมั่ง แพงจัง มี noob ด้วย ผมรู้สึกว่าเซิร์ฟดูโคตร lag เลย ผมคิดว่างั้นนะ แต่คน อะไรถึงมา ตบวัวแบบนี้เนี่ย แปลกแฮะ แปลกจริงๆ คนอะไรต้องจะมาตบวัวเพื่อให้ได้รูปวัว แล้วพอได้เป็นรูปวัวก็ได้ ไปอัปเกรดของแล้วพอได้ไปอัปเกรดของก็เอามาบนใหม่ ผมตาย อะไรโอ้แมวอ่ะ ผมไม่ใช่สายเติมฮะทุกคนผม น่าจะนะ noob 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 เดี๋ยวมันอ่านว่าอะไร noob หรือ noob ถ้าผมโดนหลังคาบ้านมันจะเกิดอะไรขึ้น คุณวัวครับ ผมขอขึ้นนะครับ อ๋อ จึงอุ้ย อะไรเนี่ยทำไมผมอยู่แบบนี้ อุ้ย อุ้ยเฮ้ย ข้ามไปอีกฝั่งนึง เดี๋ยวอันนั้นรถบินได้ มีแทมโบลีนด้วยฮะ แทมโบลีน โอ้ ขอแค่ไม่ตกก็พอ เดี๋ยว ใคร เอเลี่ยนแฮป อ๋อ gravity จะต่ำลง ง่ายๆคือ เอเลี่ยนทำให้สมดุลของโลกเปลี่ยนไป แบบนี้ไงครับ อ๋อใช่ครับ ผมคือหมาป่าเดียวดาย มี ผมไปทำอีเวนต์มาครับ เป็น มีหมวก มีนกอีกา แล้วก็มีกล้องถ่ายรูปครับ ดูเท่นะ Battle Royale โอเคผม กดจอยไปเรื่อยๆแหละ ผมก็อาจจะไม่ได้เล่นมากหรอกนะ มา โอ้ย ผมหมุนตัวตบเลย ฮะ โอ้แถมได้วัวด้วย เอาไป เดี๋ยว เกมนี้น่าจะคล้ายๆกับแสบ Battle นะครับเนี่ย บ๊ายบาย เย้ แฮมทาโร่ คือผมชนะด่าน ผมเลยได้132ทำไมมันน้อยจังฮะ ability ผมเปลี่ยนเลย นี่ ได้อะไร Go Smash เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ เป็นวงกว้างครับทุกคน เดี๋ยว ทุกโอ้ยโอ้ยโอ้ยทุกคนครับ พร้อมนะ3 2 1อย่า บวก10แต้ม ไผ่ย่า อุ้ยตรงนี้เยอะแล้วครับ ตรงนี้เยอะเลย บวก10แต้ม Super Angry Cow เดี๋ยว มันจะมีวัวตัวไหนมาตบผม แล้วทำไมมือถือผมสั่นตลอดเวลาเนี่ย โกรธแล้วนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะน่ารำคาญไหมครับ เพราะว่า ผมปิดไม่เป็น ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้เข้าลงรถไม่ได้อะไรอะ ตูม เมื่อกี้ใครปล่อยอะไรลงมา โอ้โหโอเคดูแล้ว ปล่อยระเบิดลงมานี่เอง โอ้ยเฮ้ย บินบินน่า อันต่อไปใช้เท่าไหร่เนี่ย750แป๊บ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 ไม่นานไม่นาน กระทืบอึ้ง8อัน ก็ถือว่าสนุกนะ เพลินดี เดี๋ยวผมเปิดเสียงให้
I need more bullets. I need more bullets. Hasta la vista, baby. Go behind me.
เมื่อกี้ใครพูดเดี๋ยวระเบิด เกือบ10 10 10โอ้แต่ก็เล่นได้นานเหมือนกันนะ29คราวจะแรนดอมเกิด โอ้ เดี๋ยว เมื่อกี้มือถือผมสั่น มันสั่นเพราะอะไรกัน ผมคิดว่าทุกคนน่าจะรำคาญแล้วแหละ ดังอืดอืดอืด ตาย ทุกคนครับถ้าผมลองอยู่ตรงนี้ หยุดดิ ใคร มันคิดให้มันเป็นตืดตืดเนี่ย มันน่ารำคาญ เฮ้ยอีก10 รอบอีก10 รอบไม่นานไม่นาน กระทืบ วัว อะไรวะเนี่ย ฟันเหรอ โอเคครับทุกคนผมขอโทษ แต่จริงเนาะ มันจริงครับทุกคนมันฟันเหรออุ้ยมันหยุดตื้อตื้อได้ยังเนี่ย Go smash อันนี้ไม่ใช่ Go smash ปุ้ม เรียบร้อยแล้วละ วิวบาว ลม ฮะ เฮ้ยได้คูณ2ฟิปมา โอ้ หมอ มันปิดยังไงกันแน่เนี่ย โอ้แถมได้บ่อยด้วย เอ๊ะ เนี่ยเดี๋ยวทุกคนรำคาญแน่เลยเดี๋ยวอืดอืดเนี่ย โอ้40มันเป็นเพราะอะไรกันเนี่ยอยากรู้จริงๆ มันเป็นเพราะระเบิดแน่ดิ ผมจะเป่าให้วัวตกให้หมดเลยครับ นี่เนี่ย นี่เนี่ยอุ้ยนี่วัวเยอะ32ดีเลยดีเลย แคนยุทไทม์บอม ระเบิดเวลา เดี๋ยวนะ โอ้โอ้โอ้ระเบิดระเบิด โอ้ยผมโดนวัว ผมโดนวัวฉุดกระชากระเบิดไม่โดน งั้นเราก็ต้อง วางไว้กลางดงสินะ โอ้มัน ตบวัวมันมาก แต่ไม่รู้ทำไมถึงมันรู้สึกมันก็ไม่รู้ ระเบิด56มาอีกรอบหนึ่งตรงนู้นตรงนู้น ชึบชึบ โอ้ เกือบแล้วนะ ผมโดนวัวขวิด ผมกลับมาแล้ว เดี๋ยวนะ ระเบิดเดี๋ยวระเบิด เดี๋ยวทำไมเราไม่ได้ ได้56ขั้นต่อไปใช้เท่าไหร่ 2,500 นานไหม คิดว่านาน โอ้โหผมโดนวัวโกรธเต็มไปหมดเลยอะช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยผมที ทำไมวัวโกรธเก่งจังเนี่ย มันอืดอืดอะมันอืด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 เอาระเบิดไปกิน ระเบิด เฮ้ยระเบิด น่าไม่ใช่ เดี๋ยวเอาแชร์เดี๋ยวพอเลย ไม่ไหวแล้วมันอืดอืดอืดดังเกินอ่ะไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร ปกติก็ไม่เป็นนะเนี่ย ระเบิด เนี่ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ผมไม่เข้าใจฮะ ระเบิดระเบิดตูดไม่ใช่ แต่จริงมันก็ระเบิดตูดอะ พอแชร์ปุ๊บผมก็จะดูแล้วหลังจากนั้นผมก็จะไปแล้ว ถ้าทุกคนชอบถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กันด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ที่อย่าลืมคือกด Subscribe ด้วยครับเฮ้ย ผมควรจะพูดเนี่ย ไม่ได้มองตัวเลย เอเลี่ยนเอเลี่ยนเอเลี่ยน วู้ ระเบิดไปกินวู้คอหัก40เอาระเบิดไปกินอีก ผมไปละผมจะขึ้นผมจะขึ้น ผมจะขึ้น ผมโดนวัวควิด เดี๋ยว วัวมันมีขวาวเด้อ จะไม่เห็นได้ฮะ ก็คงนี่แหละ ระเบิดตูม โทรแชร์ มา โทรแชร์ มา ยังไงอะ เอ๋ เดี๋ยว จะบอกนะว่าอันนี้คือระเบิดอะ ไม่น่าใช่มั้ง ผมคิดว่ามันดูแปลกๆนะ เออ แต่ก็ดูสะใจดีแหละ คลิปนี้ ไม่น่ามีอะ เปล่าครับ ผมพูดถึงตัวเอง และ <laughs> อย่าตามมา และก่อนจากกันไปนะครับทุกคน อ้าว